สวัสดีครับทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับวันนี้เราลงพื้นที่ไปติดตามบรรยากาศการเดินทางในช่วงเทศกาลปีใหม่ตั้งแต่ช่วงเช้ากันเลยครับ เราไปกันที่สถานีขนส่งผู้โดยสารอำเภอหาดใหญ่แห่งที่2ครับหรือคิวรถตู้ตลาดเกษตรย่านหาดใหญ่ในซึ่งเป็นคิวรถตู้และรถมินิบัสในเส้นทาง8จังหวัดภาคใต้และส่วนใหญ่จะเป็นจังหวัดท่องเที่ยวสำคัญสำคัญครับเช่นสตูลตรังกระบี่พังงาภูเก็ตพัทลุงนครศรีธรรมราชและสุราษฎร์ธานีและทุกเส้นทางก็ยังคงเปิดเดินรถตามปกติครับ การเดินทางก่อนวันหยุดยาวปีใหม่ครับผู้โดยสารที่คิวรถตู้ตลาดเกษตรนะครับยังค่อนข้างบางตาและน้อยกว่าช่วงเทศกาลปีใหม่ทุกปีที่ผ่านมาครับเราไปคุยกับคนขับรถตู้สายหาดใหญ่ทุ่งว่าและปากบาราจังหวัดสตูลบอกว่า ปกติช่วงปีใหม่ครับประชาชนจะเริ่มเดินทางตั้งแต่วันที่ 27 ธันวาคมเป็นต้นมาเลยครับแต่ตอนนี้ยังน้อยมากครับผู้โดยสารเนี่ยน้อยเลยครับต้องรอลุ้นในวันพรุ่งนี้ครับซึ่งเป็นวันหยุดว่าผู้โดยสารจะมากน้อยแค่ไหนแต่จากสถานการณ์โควิดเชื่อว่าการเดินทางน่าจะไม่คึกคัก เพราะบางส่วนงดเดินทางไปท่องเที่ยวครับในจังหวัดที่เป็นจังหวัดท่องเที่ยวต่างๆเช่นสตูลนี่แหละครับ จากที่เคยวิ่ง3เที่ยวต่อวันครับก็เหลือเพียง1เที่ยวบ้าง2เที่ยวบ้างครับแล้วแต่ครับเช่นเดียวกับ คนขับรถตู้สายบางแก้วเขาชัยสนพัทลุงครับบอกว่าเที่ยวเช้าได้ผู้โดยสารมาแค่2คนเท่านั้นครับต้องรอลุ้นในวันนี้ครับเพราะว่าร้านรวงต่างๆเนี่ยในอำเภอหาดใหญ่ก็จะเริ่มปิดแล้วครับผู้โดยสารก็น่าจะเพิ่มขึ้นครับ อย่างไรก็ตามนะครับในช่วงโควิดครับในส่วนของรถตู้ขณะนี้ยังคงรับผู้โดยสารเต็มจำนวน 13 คนนะครับแต่ให้ผู้โดยสารสวมหน้ากากอนามัยทุกคนและใช้แอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อก่อนขึ้นรถและหากมีการจำกัดจำนวนผู้โดยสารนะครับคนขับรถตู้บอกว่าพร้อมปฏิบัติตามเพราะขณะนี้แม้ว่าจะยังไม่จำกัดจำนวนผู้โดยสารหรือเว้นระยะห่างนะครับแต่แต่ละเที่ยวนะครับมีที่ว่างเหลือเยอะเลยครับและนี่ก็คือ บรรยากาศที่คิวรถตู้ตลาดเกษตรครับเราไปฟังเสียง คนขับรถตู้ถึงบรรยากาศการเดินทางในช่วงปีใหม่ปีนี้ครับ ช่วงการเดินทางปีใหม่ปีนี้ผู้โดยสารเป็นไงบ้างครับพี่
ไม่มีคนเลยพี่
ครับเป็นผลมาจากอะไรพี่
โควิด
โควิดเนี่ยนะครับของพี่รถบัสหรือสายไหนครับ
ทุ่งว่าครับ
แล้วมีคนไหมช่วงนี้ช่วงการเดินทางเนี่ย
ไม่มีเลยครับคันสองสามคน
วันหนึ่ง
เที่ยวนะ
สองสามคน
ครับ
แล้วคาดว่าพรุ่งนี้ในวันหยุดเนี่ยจะเยอะไหม
ถ้าเจอโควิดนี่น่าไม่มาก
ไม่เยอะใช่ไหม
ครับ
ของพี่นี่ก็คือไปที่ปากบาดาเลยท่าเรือ
ไปถึงว่า
ถึงว่า
ปากปลา
ก็เหมือนกันใช่ไหม
เหมือนกันพี่
นักท่องเที่ยว
เศรษฐกิจแย่
เออ ครับ ไปปากบาดานี่เป็นไงบ้างครับพี่ ท่าเรือนักท่องเที่ยว
ก็ไม่เยอะ
ไม่เยอะเหมือนกันใช่ไหมครับจากปีที่แล้วเนี่ย
น้อยกว่าเยอะเลย
น้อยกว่าเยอะเลยนะ หมายถึงว่านักท่องเที่ยวที่คือเขาไม่เดินทางใช่ไหม อ๋อ
กระทบกันทุกสายเลย
วันหนึ่งได้กี่เที่ยวได้พี่
มันได้เที่ยวเดียว
เที่ยวเดียว ปกติ กี่เที่ยวครับ
ปกติ2 เที่ยว3 เที่ยว
แต่ตอนนี้เที่ยวเดียว
เที่ยวเดียว
ไอ้นี่จะ
ไม่มีคนด้วย
ยิ่งปีใหม่ปีนี้ก็เงียบเลย
เงียบเลยไม่มีคน
วิ่งคิวไหนครับ
บางแก้วเขาจะสนครับ
ได้มากี่คนครับตอนเช้า
ตอนสองคนครับ
สองคน
ครับ สองคนดิกๆเลย
ครับ
ไม่มีปลายทางเลย
ครับ แล้วก็คาดว่าปีใหม่ปีนี้คนยังไงบ้างพี่
มากน่าไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่
ครับ
เพราะมันกลัว
โควิดเนี่ยนักท่องเที่ยวอะไรนี่น่าจะ
น้อย
น้อยนะ
เดี๋ยวตาดู วันนี้ก่อนนะว่าจะเป็นยังไง
ครับ
เพราะส่วนมากวันนี้วันที่30เผื่อ ถ้าเกร้านอะไรก็ปิดอะไรให้คนกลับบ้าน
ครับ
มันเหมือนรถตังอ่ะรถตังมัน2 คืน 3 คืน เขา ออกเต็ม เราถึงเวลาเราตั้งตัวโมง
อ๋อ